ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างวินรถมือสองนะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถกระบะหัวเดียวนะคันนี้นะครับ เป็น isuzu นะ นะครับ ก็ก่อนจะไปดูรถนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายนะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ เป็นกลุ่มนะก็นี่นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับเขาเข้ามาขายรถกันอยู่เยอะเหมือนกันนะสำหรับเพื่อนๆอยากจะพี่ๆนะครับ อยากจะเข้าก็สามารถเข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อ่าก็สามารถเข้ามาได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคันนี้ก่อนอย่าลืมนะครับขอกำลังใจโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ แต่เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอรีวิวคันนี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันก่อนนะคันนี้นะครับ เป็น isuzu tfr มังกรนะครับคันนี้ อ่าสภาพเดิมๆครับเดิมบางนะ ครับ บางๆเลยครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวผม ขอดูเล่มนิดนึงนะครับ นี่นะ วันจดทะเบียนนะครับ วันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าสามห้านะครับ นี่จะ เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะอันนี้ดีเซลนะครับ แปดเจ็ดแรงม้านี่นะครับ อ่า isuzu tfr มังกรนะคันนี้นะครับ รถเดิมๆนะนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวนิดนึงนะเดี๋ยวจะแจ้งราคาเนาะ นะครับอันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับอันนี้ เดิมๆนะครับนี้เดิมๆยังไม่ได้ทำสีนะบางๆเลยครับ รถเป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะบคแปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดเก้าสองนะครับนี่นะ กระบะนี้เปิดยังไงใช้งานได้ปกตินะไม่มีปัญหานะครับ นี่นะอืมครับ พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถเดิมๆนะครับ อืม เปิดปิด สายทองครับอันนี้ไม่มียางอะไหล่นะ
ยางอะไหล่มียังไม่ได้ใส่
แต่ว่ามีอยู่นะ แต่ว่ายางอะไหล่ถอดออกเฉยๆแต่ว่ามีอยู่นะครับ ของเดิมมีอยู่นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ นี่นะ อันนี้น้ำมันดีเซลนะครับคันนี้นะ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับภายนอกก็จะประมาณนี้นะ อ่าสวยๆเลยบางๆเลย สภาพโอเคนะคันนี้ สีน้ำเงินนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูภายในนิดนึง เปิดเปิดมาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูกระจกนิดนึงนะครับ กระจก เป็นมือหมุนนะ ใช้ได้ครับไม่มีปัญหานะครับ อันนี้พวงมาลัยธรรมดานะอันนี้นะครับ กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะกำลังหาอยู่นะครับ กระจกไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับเกียร์ธรรมดา อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะ มาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ อ่าเกียร์ธรรมดา เบรกมือใช้งานได้ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนครับ นี่สตาร์ททีเดียวติดนะ สตาร์ทง่ายนะครับ นะข้างนี้ก็ กระจกใช้งานได้นะ กระจกใช้งานได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อืมจะพาไปดูเครื่องยนต์
เออมันแน่ถ้ากำลังจะแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาดูท่อน้ำนะ อันนี้เป็นป้ายเพชรบูรณ์นะครับบคแปดเจ็ดเก้าสองนะเป็นป้ายเพชรบูรณ์นะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับสามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ของเจ้าของรถนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปเนาะ ก็อันนี้พร้อมโอนนะครับนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับ สามารถโทรมา คุยกับเจ้าของรถก็ได้นะ ถ้าจะมาก็ โทรมาคุยกับเจ้าของรถก่อนนะก่อนที่จะมานะครับ อันนี้ก็สภาพใช้พร้อมใช้งานนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ